โลละร้อยเจ็ดสิบนี่
โลละร้อยเจ็ดสิบปีนี้เห็นป่ะครับอ๋อปีที่แล้วเลยครับ
แม่น สองร้อยสี่สิบ
นะครับหนึ่งกว่าๆนะครับรายได้ก็อยู่ที่ประมาณแสนหกนะครับงามนี่ครับย่อยหยาบยางนะครับบักทั่วเพิ่นนะครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวจะหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ ก็มาเบิ่งงัวนะครับของอ้ายเพิ่น อยู่ทงอยู่ทาแล้วครับก็เลยเห็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ จากการเลี้ยงงัวเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับมื้อนี้ก็ก็เลยถือโอกาสนะครับเอาความรู้
ไม่ยาว
เอาแนวทางอาชีพนะครับในการเสริมอาชีพนะครับเป็นประสบการณ์ที่เพิ่นอยากสิมาถ่ายทอดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้ผลผลิตดีนะครับ ผมก็เลยอยากเอาความรู้นี้นะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับเฮาก็พยายามสิหาสิ่งดีๆมาให้พี่ให้น้องนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับหลังจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำตัวนะครับเอาให้อ้ายแนะนำตัวนะครับชื่อว่าจังไดก็ครับ
ชื่อสายเงินที่ประโสด
อ้าวนี่นะครับอ้ายอยู่บ้านใดก็ครับ
อยู่บ้านดอนเลีย
บ้านดอนเรือนะครับ
ตำบลดอนโอง
ตำบลดอนโอง
อำเภอโพไซ
อำเภอโพไซ
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับมีเบอร์โทรบ่อ้ายเอาอ่าบอกเบอร์โทรก่อนนะครับพี่น้อง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สองหนึ่งสี่ห้า
สองหนึ่งสี่ห้านะครับอ่านี่นะครับเจ้าของเพื่อนมาที่นี่เฮาก็สิมาสอบถามเพิ่นนะครับอาชีพผมเสริมของเพิ่นคือเฮ็ดอิหยังนะครับ เอาอันนี้คืออ้ายปลูกหยังก็ครับ
ปลูกบักถั่วฝักยาว
ปลูกบักถั่วฝักยาวนะครับ
ขายใน
เป็นขายในขายเม็ดนะครับปลูกบักถั่วขายในขายเม็ดนะครับ
แม่น
ปลูกจักไรอ้ายครับปลูกนี่
เฮ็ดสามไร่
เฮ็ดสามไร่นะครับปีนี้
ลงโควต้าสามไร่
อ่าปลูกไปมาสามไร่นะครับนี่นะครับเบิ่งบักถั่วเพิ่นนะครับ งามนี่ครับย่อยหยาบยางนะครับบักถั่วเพิ่นนะครับ เบิ่งครับพี่น้องหนาๆอันนี้คือบักถั่วปลูกกิน กินหน่วยก็ได้นะครับพี่น้องแต่ว่าหลักๆเพิ่นคือปลูกขายในนะครับขายในให้นะครับเคยปลูกมาจากปีแล้วครับอาชีพนี้นะครับเฮ็ด
ปลูกหกเจ็ดปีนี่ล่ะ
อ่าหกปีเจ็ดปีเฮ็ดมากเกือบทุกปีนะครับเริ่มจากเริ่มจากปลูกน้อยๆก่อนมาครับทดลอง
แม่น
เอานะครับที่ไปที่มาของการได้ปลูกบักถั่วนี่ไอ้ไปจังไดมาจังไดคือได้ปลูกบักถั่ว
มันก็มีบริษัท เพิ่นแนะนำมาล่ะเพิ่นก็
อ่า
มาหาผู้ใหญ่บ้านกำนันน่ะประกาศ
อ๋อนี่นะครับ เป็นบริษัทนั่นนะครับซื้อบริษัทยังก็ครับ
แม่น สอนแดง
บริษัทสอนแดงนะครับเพิ่นมาติดต่อ อ่าคือเพิ่นเข้ามายังหมู่บ้านนะครับเกษตรกรมาเฮาเราก็มาหาผู้ใหญ่บ้านนะครับเราก็มาประชาสัมพันธ์ว่าอยากได้ชาวบ้านเฮากลุ่มเกษตรกรมาร่วมนะครับปลูกบักถั่วนำเป็นธุรกิจของเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยหาแนวร่วมนะครับในการ เกษตรกรที่จะปลูกบักถั่วแล้วก็ส่งบริษัทนะครับมาที่นี่พอเริ่มปลูกมานี่ผลผลิตเป็นจังไดครับเอายกตัวอย่างสองปีที่แล้วนะครับ
ผลผลิตก็ดีนั่นแหล้ว
อ๋อครับ
ราคามันก็ดีเนาะ
ค่าราคาก็ดีแม่นบ่ครับ
แม่นมันบ่คือปลูกยาเดะปลูกปีปีละแสน
ปีละแสน
แม่น
ใส่เวลาปลูกจักเดือน
สามเดือน
สามเดือนนะครับปีละแสนนะครับปลูกสามเดือนนะครับ ปีละแสนนะครับปลูกถั่วขายเมล็ดนะครับปลูกขายวัวขายในบ้านเฮานี่แหละครับ ปลูกสามไร่นะครับปีละแสนนะครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าปีนี้ เท่าที่คุยกันนะครับ เพิ่นว่าบักถั่ว งามกว่าทุกปีนะครับ เพิ่นว่าบักถั่วงามกว่าทุกปีนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่นก็เลยว่าปีนี้สิได้หลายนะครับ การปลูกบักถั่วนี่เราต้องมีการเตรียมตัวอีหยังเนี่ยในในการปลูกบักถั่วนี่
ว้ายก็ ตัดตอเฟียงจูดเผา
อ่า ครับ ตัดตอเฟียงออกนะครับ
แล้ว
ไถ
เผา
ต้องยกร่องไหมครับไอ้
แม่นแม่นไถแล้วก็เอาฝุ่นใส่พุ่นเด้ฝุ่นคอกฝุ่นงัว
อ๋อเอาฝุ่นลงร่องนี่นะครับ เบื้องร่องเพิ่นนะครับ
สะเลยคือสะนาเฮานี่ล่ะ
นี่นะครับ อ๋อ นี่นะครับยกร่องนะครับ
แล้วก็ไถปั่นแหงร่อง
เอาครับ ไอ้ได้น้ำมาจากไสครับ
น้ำสร้างบ่อน้ำ
เจาะน้ำบาดาลแม่นบ่ครับน้ำบ่อบาดาลขึ้นรถนะครับ
น้ำบาดาลนี่ล่ะ ไถปั่น
ครับ ปลูกสามไร่ต้นทุนปีหนึ่งหลายปานใดครับ
ต้นทุนก็ประมาณสามหมื่น
ประมาณสามหมื่นสามไร่ตีไร่ละหมื่นนะครับ ต้นทุนจนหอดเก็บเกี่ยวจนจบกระบวนการทุกอย่างนะครับสามหมื่นนะครับ
จ้างคนค่าปุ๋ย
ที่ว่าได้ปีละแสนนี่คือหักต้นทุนหรือยังครับ
หักแล้วหักแล้ว
หักแล้วนะครับหักแล้วนะครับ ได้ปีละแสนนี่นะครับสามเดือนกว่านะครับ ได้แสนหนึ่งนะครับหักต้นทุนนะครับ ปลูกสามไร่นะครับ บาทที่นี่ทั่วที่เขาเอามาปลูกนี่ ดินแบบใดปลูกได้ผลผลิตหลาย
ดินทราย
ดินทรายนะครับดินทรายนะครับ
ดินดินทรายปน นี่จักหน่อย
อ่าบ้านเฮาคือดินหน้าเฮาดินล้วนปนทรายนะครับ ดินล้วนปนทรายดินอีสานบ้านเฮานี่นะครับ ที่ได้ผลผลิตดีนะครับ หดน้ำนี่เปลืองป่ะครับมือหนึงเอ่อเอ่อถ้าถ้าหดน้ำนี่คิดการหดน้ำเป็นไงครับ
คันช่วงนี้ก็ สามมื้อใส่
สามมือใส่เทือหนึ่ง
สองมื้อสามมื้อใส่
อ้าวนี่นะครับสามมือใส่เทือหนึ่ง
มันมันแห้งแต่ว่าคันช่วงน้อยๆก็
ครับ
บ่ค่อยได้ใส่ปานใดดอก
ครับที่ว่าบริษัทมาติดต่อให้เฮาเฮ็ดให้นี่เพิ่นซอยหยังแหน่เอาบริษัทให้เฮาให้หยังแหน่
ของเพิ่นก็ออกค่ายาค่าหยังออกก่อนนี่ล่ะ
อ่าค่ายาปราบศัตรูพืช
แม่นยาปุ๋ยเขาเจ้าก็
นะครับ แล้วก็ปุ๋ยให้เพิ่นให้แม่นบ่ครับ
ให้
มีให้ยาให้ปุ๋ยนะครับเมล็ดพันธุ์นะบ่อ้าย
แม่นแม่นเราก็ซื้อเอาคือเก่านั่นล่ะ
อ่าเมล็ดพันธุ์ สิ่งที่เฮาต้องลงทุนมีหยังแหน่เฮาสิเสียเอง
เสียเอง
ครับ
ก็ยานี่ล่ะเราก็ไปซื้อตามตลาด
ยาปราบศัตรูพืชนี่บ่ครับ
แม่น
อ๋อนี่นะครับยาปราบศัตรูพืช
อันใดดีแหน่บ่ดีแหน่เราก็
ครับ
ฮอร์โมนก็แล้วแต่เราสิซื้อเอาแล้วฮอร์โมน
ครับ ค่าไถค่าหยังกับของเฮาเบิดบ่
แม่น
แต่ว่าเวลาเก็บเกี่ยวแล้วบริษัทเขาก็จะหักจากสิ่งที่เขาให้เฮามา
แม่นแม่น
ก็หักก็คือมีบริษัทมารับซื้ออยู่แล้ว
แม่น
รองรับบ่ว่าเอาไปขายเองนะครับ
โอ้ย
นี่นะครับ การดูแลดูแลยากบ่อ้ายทั่วนี่
ดูแลก็ฉีดยานั่นแหล้ว
ฉีดยาความรู้ทุกอย่างที่อ้ายเริ่มปลูกมานี่ คือเฮาต้องไปไปอบรมอยู่บริษัทป่ะ
บ่บ่บ่เพิ่น
อ๋อ
มาหาอยู่นี่เองเลย
เพิ่นมาอบรมอยู่บ้านเลยแม่นบ่ครับวิธีเฮ็ดนะครับ อันนี้ความรู้ไผจากเริ่มนะครับก็ลองโทรมาปรึกษาอ้ายเพิ่นนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขอนะครับ เอาบาดที่นี่เฮามา เว้าเรื่องการเก็บเกี่ยว เอาเรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับ บักทั่วนี่จักมื้อจังสิเริ่มเก็บหน่วยได้
สองเดือน
สองเดือนนะครับ วิธีการเก็บคือเก็บจังไดเก็บทุกมื้อบ่หรือจังได
ก็มันแห้งเราจึงเก็บ
อ๋อเอาเอาเอายกตัวอย่างนี่เอาเพิ่นเปิดเบิ่งนี่ต้องแห้งประมาณนี้นะครับ
มันมันแห้ง
พี่น้องนี่นะครับ
ตัดนี่ปั๊บเลย
อ่านี่ครับเอา
ใส่สอบ
ต้องเอากรรไกรตัดนี่นะครับ ตัดนี่เลยนะครับ
ตาก อ่าเอียงมุ้งเขียวพุ่นดอก
อ๋อครับ เก็บเวลาใดครับ เวลาเก็บเก็บเช้าหรือแลง
เก็บเช้า
อ๋อเก็บยามมื้อเช้านะครับ
ประมาณตีห้า
ตีห้านี่
ไปฮอด สามโมงเช้าพุ่น
อ๋อตีห้าไปฮอดสามโมงเช้า
คันเก็บยามเว็นเก็บบ่ได้มันกรอบนี่ช่วงนี้นิ่มๆเลย
เก็บยามกลางเว็นมันแดดอะไรนะครับ นี่มันก็เริ่มกรอบแล้วเพิ่นว่านะครับ
คันบ่ายนี่มันเปาะแปะหักกว่านี้นี่
อ๋อปอแปะหักนะครับ เพิ่นว่าต้องเก็บยามมื้อเช้าช่วงหมอกลงเห็นไหมครับ
แม่น
ช่วงหมอกลงเก็บแล้วนะครับพอเก็บแล้วเอาไปจังไดต่อครับอ่ะ
ไปตาก
เอาไปตากนะครับ
ใส่มุ้งแหละพุ่นเนาะ
อ๋อใส่ผ้าเขียวเฮานี่นะครับขึงผ้าเขียวใส่งานหน้า
พุ่นมุ้งฟาง แม่น
ผงลงงานหน้าเฮาน้ำทงหน้าเฮานี่ครับ ตาก
จัก สี่ห้าแดด
อ๋อประมาณสี่ถึงห้ามื้อนะครับบาทเท่าอื่นสี่ถึงห้าแดดนะครับ ในการตากนะครับ พอตากสิเราเฮ็ดจังไดต่อบัดที่นี่
ตากแล้วก็เอารถไถใหญ่
อ่า
ย่ำให้มันมุ่นอีส้มเฮานี่
อ๋อรถรถไถสมหน่อยเฮานี่บ่ครับ
มุ่นมุ่นมุ่นเออ ให้มันมุ่นแล้วเราก็ยัดใส่สอบ มัดปากไว้ถ้าสี มันสิมีเครื่องสี
ครับ
เพิ่นก็สิเอาเครื่องมาให้แบบนี้ไปไว้ก็ได้แต่มันสียากจักหน่อย
อ๋อมันจะสียากสีนี่เครื่องสีมาจากไส
นานแล้ว เครื่องสีมาจากหัวหน้าเขาพุ่นบริษัทเขาพุ่น
บริษัทคือเฮาซื้อมาไว้บ่
เขาเอามาไว้อยู่เรือนกำนันเลย
เขาเอามาไว้ที่เฮียกำนันนะครับอ่าใส่ปันนะครับสี
คือรถสีเขาหน้าเขานี่ล่ะ
ครับ
เครื่องปั่น
ราคาบัดที่นี่เอาคันสีเป็นในแล้วจังซี่
โลละร้อยเจ็ดสิบนี่
โลละร้อยเจ็ดสิบปีนี้เห็นบ่ครับอ๋อปีที่แล้วเลยครับ
อือ แม่น สองร้อยสี่สิบ
ปีที่แล้วสองร้อยสี่สิบปีนี้ร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่เพิ่นว่าปีนี้นะครับ
คนละพัน
ปีนี้อ่าเพิ่นเอาอีกสายพันธุ์หนึ่งมานะครับ ปีนี้สายพันธุ์นี้เพิ่นว่าดกนะครับ ปีที่แล้วใส่สายพันธุ์ใด
ของน้ำพอง
ของน้ำพองนะครับ เพิ่นเปิดปลูกนะครับของน้ำพองนะครับ ปีนี้เพิ่นราคาร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าหมากดกนะพี่น้อง
อันนี้มัน ศูนย์สี่บ่
ปลูกสามไร่ปีนี้คำนวณไว้สิได้จักกิโลปีนี้ คิดว่า
ถ้าอ่านเอาจักตันพู้นแหล้ว
ตันกว่าเห็นว่าครับ
พันโล พันโลพู้น
ตันกว่าประมาณพันกว่ากิโลนะครับรายได้ก็สิตกอยู่ประมาณ สองแสนว่า ประมาณสองแสนหักต้นทุนไปประมาณจักบาท ต้นทุนปีนี้
ปีนี้ประมาณจักสี่หมื่น
สี่หมื่นนะครับก็จะเหลือใส่อยู่ประมาณแสนหกนะครับ ปีนี้ก็สิได้หลายกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ใส่เวลาปลูกแค่สามเดือนนะครับหนึ่งกว่าๆนะครับรายได้ก็อยู่ที่ประมาณแสนหกนะครับ อันนี้คืออาชีพเสริมจากการเฮ็ด หน้าปีนะครับ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา ถือว่าเป็นแนวทางนะครับนะครับใครอยากรู้รายละเอียดก็นี่นะครับก็ตามเบอร์โทรที่ผมขอให้นะครับ ที่ต้นคลิปนะครับที่ท่านเขามาเบิ่งนะครับ อยากโทรมาปรึกษาอ้ายเพิ่นว่า อยากเฮ็ดนะครับนี่ครับบ่ต้องไปเฮ็ดเกษตรกรบ้านเฮามีไฮ่มีนาก็สามารถที่จะลงทุนได้มื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็ อาจสิความรู้อาจสิบ่ได้ละเอียดหลายปานใดนะครับ เพราะว่า อยากรู้ละเอียดก็นี่ก็ต้องโทรมาถามเพิ่นนะครับ หรือว่าแนวทางการเฮ็ดอยากเริ่มอยาก อ่าเริ่มเฮ็ดอาชีพนี้เฮ็ดจังไดนะครับก็ลองโทรมาปรึกษาเพิ่นนะครับกระบวนการในการเฮ็ดนะครับเฮ็ดจังไดแน่นะครับอาชีพของเพิ่นก็ถือว่าเสริมมาจากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับบ้านเฮาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเดียวมันก็ อ่ามันต้องหาแนวมาเสริมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่อ้ายเราเฮ็ดนะครับ ดกนะครับพี่น้องของเพิ่นนะครับหมากดกนี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นว่าเริ่มเก็บแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอ้ายหลายๆนะครับที่มาเป็น
ครับครับครับ
ให้ความรู้นะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในการทำอาชีพเสริมนะครับเกษตรกรบ้านเฮาอยู่บ้านบ่ต้องไปลำบากในเมืองกรุงนะครับใครที่คิดว่าอยากมาอยู่บ้านนะครับอยากมาประกอบอาชีพก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่มีไฮมีหน้าอยากเฮ็ดนะครับก็ลองโทรมาเบิ่งนะครับให้อ้ายฝากเบอร์โทรอีกเทื่อนึงนะเบอร์โทรเบอร์ใดก็อ้าย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
สองหนึ่งสี่ห้า
สองหนึ่งสี่ห้านะครับนี่นะครับฝากเบอร์โทรใครสนใจก็ลองโทรมาเบิ่งรายละเอียดบางเทียบ่าวว่าที่ถามบ่ละเอียด อยากรู้หลายก็นี่ก็ลองโทรมาถามเพิ่นเบิ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับถ่ายทอดความรู้ส่วนมื้อนี้ช่องลูกข้าวเหนียวก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกข้าวเหนียวให้บ่าวว่าที่ให้บ่าวลูกข้าวเหนียวนะครับทีมงานสิได้หา
ส่งเดี๋ยว
ผลงานดีๆเกษตรกรบ้านเฮานะครับอาชีพเสริมนะครับอาชีพเกษตรกรบ้านเฮาในการดำเนินชีวิตนะครับเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
สิลงฮอดกรุงเทพครับ